ผมขออนุญาตใช้เหตุการณ์ที่อิสราเอลเนี่ยครับ ลบแนวความคิดของหลายๆคนที่เคยไปดูถูกคนที่ไปทำงานต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปแบบถูกกฎหมายหรือลักลอบทำงานหรือที่เรียกกันผีน้อยที่โดนโจมตีกันต่างๆนะครับคุณรู้ไหมครับว่าคนเหล่านั้นมีคุณค่ากับประเทศไทยเรามาก คนเหล่านั้นเนี่ยเขาสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเราส่วนหนึ่งด้วย ซึ่งการที่ไปอยู่ต่างประเทศนั้น ถ้าเป็นประเทศอื่นๆนะ ถ้าเป็นประเทศฟิลิปปินส์ ถ้าเป็นประเทศเวียดนาม ถ้าเป็นประเทศจีน คนที่ไปทำงานต่างประเทศ คนที่ไปหาเงินเข้าประเทศนั้น ทุกๆประเทศเขายกย่องหมดนะครับ แต่ผมมาเจอประเทศไทยไปดูถูกเขาบ้างแหละ ไปด่าเขาบ้างแหละ เวลาเกิดปัญหาอะไรต่างๆ นานามาก็ไปสมน้ำหน้าเขาบ้างแหละ คุณครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไงเขามีศักดิ์มีสีนะครับ จะผีน้อยหรือผีใหญ่ เราไปถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมาย ไม่ได้กระทบต่อหน้าตาคนในประเทศใดๆทั้งสิ้นครับ คุณอย่ามาแบกรับว่าโอ้ยหน้าฉันบาง เขามาตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยอายเขาอุ้ยขนกันไปอยู่ต่างประเทศเยอะแยะมากมายเนี่ย ไม่อายเขาเหรออย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องอายครับ อายทำไมอ่ะ จะอายเรื่องอะไรครับ ทุกคนต่างมีหน้าที่ เขาก็หาเงินหาทอง เขาดูแลครอบครัวเขาครับ ผมบอกไปแล้ว คุณจะไปมองแค่ว่า ไปก็ทำไมไม่ไปมันถูกต้องล่ะ คุณลองคิดก่อน ไอ้ความหมายที่คำว่าทำไมไม่ไปถูกต้องนั้น ผมจะบอกคุณว่าคนที่ไปทำงานต่างประเทศไปถูกต้องทุกคนครับ ยิ่งถ้าเป็นเกาหลีนะ ถ้าคุณด่าเขาว่าเขาเป็นผีน้อยอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ส่วนของคุณครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผีน้อยที่เกาหลีเขาไปแบบถูกกฎหมายนะครับ ก็คือนั่งเครื่องบินไปลง มีพาสปอร์ต ได้ฟรีวีซ่าปกติ แต่สิ่งที่เขาอยู่เกินวีซ่าไปพำนักที่เกินวีซ่าไปถึงเรียกว่าพำนักผิดกฎหมาย อย่าใช้คำว่าไปทำงานผิดกฎหมายเป็นอันขาด เพราะว่าทำงานผิดกฎหมายถ้าจะมองเออถ้าไปขายตัว เออถ้าไปขายยาเสพติด อันนั้นทำงานผิดกฎหมายครับ แต่ถ้าไปทำงานที่มีนายจ้างเป็นคนเกาหลี จะได้ขึ้นทะเบียนหรือไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็ตาม เขาทำงานถูกกฎหมายทั้งหมดครับ ไม่ได้ไปฆ่าแกงใคร ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปทำให้ใครเสียหาย แล้วกฎหมายที่นู่น เขาก็คุ้มครองแรงงานเหล่านี้ เช่นกันครับ มีการถ้าทำงานครบหนึ่งปีเขาก็มีคุ้มครองเหมือนกันเออโดนกระทำโดนเอารัดเอาเปรียบ ไม่เหมือนประเทศไทยนะ ถ้าจะถ้าจะไล่คนงานถ้าจะนั่นเลยนี่ บอกว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนไปข่มขู่เขา ก็มีการไปตกทรัพย์เขา พี่น้องพม่าพี่น้องลาวพี่น้องกัมพูชาที่มาทำงานที่ไทยก็ไปตกทรัพย์เขา เออไม่มีเออไม่มีใบอนุญาต ก็คอยแต่ไปตกทรัพย์เขา แต่ที่นั่นไม่ได้นะครับ ถ้านายจ้างปฏิเสธการจ่ายค่าแรงผิดกฎหมายนะครับ เขาคุ้มครองแรงงานถึงจะเป็น ลักลอบทำงาน แบบ เขาเรียกว่าเป็นแรงงานที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไม่ใช่แรงงานผิดกฎหมาย เพราะกฎหมายคุ้มครองแรงงานทุกคนเท่าเทียมกันครับ อ่าแต่แต่ถ้าแบบว่าไม่คุ้มครองเขาก็ปฏิเสธได้หมดสิ นี่มันเป็นช่องว่างทำให้เกิดการทุจริตขึ้นยิ่งคุณไป ไปด่าทอไป ดูถูกคนที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนั้นมันจะยิ่งเปิดช่องว่างให้มีการลักลอบไปมากขึ้นแล้วก็มีการเอารัดเอาเปรียบคนไทยอยู่ในต่างประเทศถ้าคุณอยากมีศักดิ์มีสีคุณต้องช่วยประคับประคองช่วยดึงศักดิ์ศรีของคนไทยเรากลับมาและช่วยเหลือกันและกัน การไปอยู่ที่นู่น อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้โม้นะครับ ไปทำงานนั้นถูกกฎหมายนะ ทำงานที่บ้านเขานะถูกกฎหมายแต่พำนักผิดกฎหมาย หมายความว่าคุณ ไม่มีใบอนุญาตการทำงานคุณไปทำนักพำนักเกินวีซ่าเกินเก้าสิบวันเกินฟรีวีซ่าไปแล้ว มันผิดตรงนั้นครับ การที่เขาไปจับกุมแรงงาน ก็อ้างว่าอายอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องอายเขาจับกุมแรงงานเพื่อเขาจะเขาก็มีกฎหมายเขา จับกุมเพื่อให้เป็นระบบมันสมดุลครับ ก็ จับกุมปุ๊บเขาไม่ได้จับกุมในฐานะคนทำงานผิดกฎหมายนะ เขาจับกุมในฐานะพำนักผิดกฎหมาย แล้วก็เป็นการทำงานที่ไม่มีใบอนุญาตบ้านเขา แล้วก็มีการ แบน ตามระยะเวลาเขาปกติเท่านั้นไม่ใช่ไปการไปทำงานผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เออถ้าทำงานผิดกฎหมายอีกแบบนึงแล้วก็เงินทองที่เขาได้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาด้วย เงินทองที่เขาได้รับมาถ้ามีการโกงถ้าอยู่เกินหนึ่งปีถ้าอยู่ในโรงงานหรือว่าถ้าอยู่เป็นลูกจ้างเขาเกินหนึ่งปีก็มีการคุ้มครอง ตามแรงงานปกติด้วยมีเงินได้เงินอะไรบ้างได้เงินโบนัสได้เงินอะไรต่างๆต้องต้องให้คนไทยเช่นกัน นี่เราต้องบอกคนไทยให้รู้สิ เราต้องช่วยเหลือเขาสิไม่ใช่ไปเหยียบย่ำไม่ใช่ไปด่าทอไม่ใช่ไปอิจฉา ไม่มีใครที่อยากที่จะไปอย่างที่ผมพูดนั่นแหละ แต่เขามันจำเป็นเขาอยากสร้างฐานะครอบครัวเขาไปดิ้นรนที่นู่นไม่ใช่ว่าจะสุขสบายในเมื่อเขาไม่สุขสบายแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมองมุมมุมที่เขาเดือดร้อนเขาเหนื่อยเขาล้าเขาห่างครอบครัวคุณต้องมองมุมนั้นด้วยอย่าไปซ้ำเติมเขาครับพูดง่ายๆว่า อย่าไปซ้ำเติมเขาเลยกันเขาไปน่ะเขามีเหตุมีผลเขาอยู่แล้วแหละแต่คุณคุณอยู่คุณก็อยู่ไปครับต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ไปอยากจะย้ำอีกทีนึงว่าถ้าเป็นต่างประเทศประเทศอื่นน่ะ เขาศรัทธามากเลยนะครับ เขาศรัทธาคนที่ ไปทำงานต่างประเทศไปเหนื่อยไปเป็นแรงงานให้กับเขาไป ปลูกผักไปทำไอ้เลี้ยงสัตว์ไปอะไรต่างๆไปทำงานโรงงานให้เขาเขาศรัทธามาก เขาถึงเจริญนี่ครับเขายิ่งจะดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อย เพราะเขามองมองแล้วว่าคนที่เสียสละเวลาชีวิตเสียสละแรงกายแรงใจไปขนาดนั้น เขาทำเพื่อทั้งครอบครัวและทั้งแผ่นดินด้วย อยากให้บ้านเราคิดเหมือนเขาบ้างครับ ที่เวียดนามน่ะเขาชื่นชมกันมากคุณจะไปแบบ พำนักแบบมีวีซ่าหรือไม่มีวีซ่า สุดท้ายแล้วกลับไปบ้านเขาเขายกย่องเขาเชิดชูครับ มีแต่บ้านเราเนี่ยครับ ไปด่าไปเหยียดไปอิจฉา ให้เขามีบ้างเถอะครับ ให้เขามีเงินบ้าง ให้เขาได้ใช้หนี้บ้าง ให้เขาได้สร้างบ้านบ้าง ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมบ้าง จงให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วประเทศเรามันจะน่าอยู่ แล้วประเทศเรามันผมว่าเราตกต่ำในเรื่องจิตใจมากมากเกินพอแล้ว เราเหยียบย่ำบางทีเอาแค่เรื่อง เรื่องไม่พออกพอใจตัวเองเนี่ยเอาไปเหยียดกันเอาไปดูถูกกันเอาไปด่ากันเอาไป โจมตีซึ่งกันและกัน ทั้งๆที่คุณจะ คุณน่าที่จะมี หัวจิตหัวใจของมุมมองของคนที่จะช่วยเหลือ เกื้อกูลคนไทยด้วยกันและกัน คุณอาจจะไม่รู้จักเขา คุณอาจจะไม่ใช่ญาติคุณ แต่แต่มันจะเป็นไปไม่ได้เหรอที่คุณจะชื่นชมเขาบ้าง ชื่นชมเขาหน่อยไม่ใช่เอะอะอะไรคุณจะไปอ้างแค่ว่า ขายหน้าขายตาประเทศอย่างนั้นอายเขาอย่างนั้น คุณคุณคุณไปแบกรับแผ่นดินเกินไปไหมครับ เหมือนในพวกที่คอยสกัดกั้นไม่ให้เขาทำอย่างนั้นไม่ทำอะไรกลัวว่าประเทศจะล่มจมประเทศจะนั่น โอ้ยคุณไม่ได้กลัวหรอกครับ คุณแค่ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ได้คนที่ตัวเองชอบไม่ได้คนที่ตัวเองสนับสนุนแค่นั้นเอง ประเด็นมันมันมันอยู่แค่นี้แล้วก็คนที่ไปน่ะคนที่ไปทำงานต่างประเทศไม่ใช่พี่น้องคุณไม่ใช่ครอบครัวคุณ คุณก็เลยไปเหยียดเขาไปด่าเขา ฝากไว้ให้คิดครับเรื่องนี้สำคัญมาก ทุกคนช่วยกันหน่อย